สามมีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวพุธเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนสุภะของชาวกรกฎนะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะก่อเกิดดาวคู่ศัตรูก็คือดาวราหูกับดาวพุธนะคะ ส่งผลแนวโน้มอย่างไรบ้างนะ เมื่อดาวคู่นี้มาเจอกันไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดลัคนาราศีกรกฎรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบสี่ สิงหาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงชะตาเรื่องการพยากรณ์อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สำหรับดวงดาวนะคะในช่วง สาม มีนาคมไปนะคะ มีการขยับของดาวพุธนะคะ ดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมเรื่องแวดวงเรื่องการสื่อสารของชาวกรกฎนะคะ เข้าสู่ภพเรือนสุภะนะ ซึ่งเป็นภพเรือนเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อทางไกลต่างแดนต่างประเทศนะคะ เรื่องเดินทางเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องความก้าวหน้าต่างๆ โดยจุดนี้นะคะจะไปพบดาวราหูคู่ศัตรูนะคะสำหรับในส่วนหนึ่งนะคะ ชาวกรกฎช่วงนี้มีปัญหานะในเชิงเรื่องของการติดติดขัดขัดในเชิงสื่อสารได้นะคะ ใครที่ทำงานในเชิงพูดอ่านเขียนนะคะ เรื่องเกี่ยวข้องกับข้อมูลต่างๆ ช่วงนี้ก็จะผิดพลาดได้ง่ายนะ รวมทั้งเรื่อง การนัดหมายต่างๆ มักมีลักษณะเชื่องช้าเลทเลื่อนนะ หรือไม่ค่อยชัดเจนนะ เนื่องจากดาวพุธตรงนี้นะคะ มีกำลังที่เป็นทั้งประและนิดก็คือไม่มีน้ำหนักนะในเรื่องการพูดจาการรับปากรับคำต่างๆนะคะสำหรับดาวพุธยังเกี่ยวข้องกับเรื่องแวดวงสังคมนะ เมื่อไปเจอราหูนะคะ ช่วงนี้เรื่องของคำพูดคำจาในเชิงแสดงออกทางความคิดเห็นนะของคนอื่นที่มีต่อเรานะคะ บางทีก็ได้รับคำพูดแรงๆนะ หรือว่าคำพูดที่ทำให้รู้สึกบั่นทอนจิตใจ โดยเฉพาะในเชิงโซเชียลออนไลน์นะคะ อาจมีเชิงเรื่องคอมเมนต์การแสดงออกทางความคิดเห็นที่มันดราม่าได้ง่าย ดังนั้นช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่อย่าไปใส่ใจคำพูดเยอะนะ เพราะมีเหตุขัดแย้งทะเลาะวิวาทกันได้ด้วยเรื่องคำพูดเล็กๆน้อยๆได้นะคะ เป็นดาวที่ส่งผลในเชิงเรื่องของการยื่นเรื่องเอกสารด้วยนะ การวิ่งเต้นต่างๆ ช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคนะ ขลุกขลักใช้ความพยายามเพิ่มขึ้นนะคะ บางอย่างที่เป็นเรื่องของเอกสารการรอคอยช่วงนี้ก็อาจจะต้องอดทนเพิ่มขึ้นด้วยนะ เนื่องจากเป็นอุปสรรคในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ ดาวพุธยังเป็นดาวเรื่องเกี่ยวข้องกับพี่น้องด้วยนะ แวดวงสังคมเพื่อนสนิทนะคะ ดังนั้นช่วงนี้เข้าแวดวงใดมักมีอุปสรรคนะ บางทีก็มีคนต้อนรับในขณะที่อาจจะมีคนที่ไม่หวังดีหรือว่าการทำงานในเชิงเป็นกลุ่มเป็นทีมช่วงนี้นะคะ อาจมีอุปสรรคจากคนอื่นๆนะ เรียกว่าไม่ค่อยราบรื่นในเชิงประสานงานคนเยอะๆนะคะนอกจากนี้บางทีหมายความถึงเรื่องของการขนส่งได้ด้วยนะ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ช่วงนี้นะคะ อาจมีปัญหาจุกจิกอุปสรรคบางอย่างขึ้นจากเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบในเชิงการขนส่งนะ หรือว่าความเล็ดเลื่อนล่าช้าการตีกลับเข้าของช่วงนี้ก็เป็นปัญหาจุกจิกได้นะคะ ช่วงจังหวะเดียวกันนี้นะคะ ดาวศุกร์ก็เดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะ ไปเจอกับดาวเสาร์นะ ก็เป็นคู่ศัตรูเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคู่นะคะ ดาวศุกร์ของชาวกรกฎเป็นดาวรับผลนะ เมื่อไปเจอคู่ศัตรูช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเงิน เพราะว่าไปเล็งภพเรือนกระดุมพระก็คือเรื่องเงินทองผลประโยชน์รายรับ เป็นช่วงที่ชาวกรกฎก็อาจจะมีรับผลนะ ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วย อันเนื่องมาจากอุปสรรคดังกล่าวที่บอกนะคะ เรื่องของการมีรับผลช่วงนี้นะ อาจจะปะปนไปด้วยเรื่องของ รายจ่ายด้วยด้วยนะเนื่องจากได้เงินมาก็อาจจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายทันทีนะคะเรื่องของการรั่วไหลในเชิงต้นทุนเรื่องของการประกอบการต่างๆโดนหักเปอร์เซ็นต์มีกฎเกณฑ์กฎระเบียบบางอย่างที่ส่งผลให้ต้องปรับตัวหรือว่ายอมเสียเปรียบนะเรียกว่าเป็นสภาวะแบกรับอดทนอยู่ในเชิงรับผลของชาวกรกฎช่วงนี้นะคะ สำหรับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะเป็นอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะเนื่องจากดาวหลายๆดวงช่วงนี้นะคะเป็นดาวที่โคจรในแบบรายเดือนดังนั้นสิ่งต่างๆที่ ให้เป็นข้อมูลไว้ก็อาจจะปะปนอยู่ในชีวิตนะคะจะมากน้อยอย่างไรหรือว่าบางเรื่องนะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะสำหรับในส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์นะก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องได้นะเนื่องจากดาวเสาร์นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองความรักเพศตรงข้ามของชาวกรกฎนะเมื่อไปเจอดาวศุกร์นะคะช่วงนี้เรื่องความรักการคบหาก็จึงมักเป็นจุดที่อาจจะต้อง อ่ะยังไม่สมบูรณ์แบบนะบางคนมีเรื่องของการเดินทางไกลพบกันน้อยลงหรือปรับเปลี่ยนเรื่องเวลาได้เนื่องจากภารกิจต่างๆนะหรือบางท่านช่วงนี้นะคะเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองเป็นอะไรที่ส่งผลให้เกิดการขัดใจกันทะเลาะเบาะแว้งหรือทัศนคติไม่ตรงกันนะโดยเฉพาะในเชิงเรื่องเงินเงินทองทองรายรับรายจ่ายได้นะคะในช่วงเดือนมีนาคมนะคะชาวกรกฎยังคงมีดาวอังคารที่มีกำลังแรงคือการเป็นมหาอุดนะคะเป็นจังหวะที่มีเรื่องกิจกรรมการงานในเชิงการริเริ่มสิ่งใหม่นะคะรวมทั้งบางท่านก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกหลานบริวารมากนะคะโดยช่วงนี้นะการริเริ่มสิ่งใหม่การลงทุนของชาวกรกฎนะก็อาจจะมีเรื่องของการมีโปรเจกต์โครงการให้หยิบจับทำหลายด้านหลายทางนะแต่เนื่องด้วยดาวคู่ศัตรูนะคะถึงสองจุดช่วงนี้ยังส่งผลให้ช่วงนี้ก็เป็นการลงทุนลงแรงไปก่อนนะคะบางครั้งเป็นเรื่องของการทำเพื่ออนาคตนะหรือเรื่องของการลูกหลานบริวารนะคะในเชิงการส่งเสียเลี้ยงดูบางท่านเป็นเรื่องของการลงทุนทางการงานการค้า โดยช่วงนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ความเจริญก้าวหน้าบางทีก็ช้าๆหน่วงๆไปบ้างนะรวมไปถึงเรื่องลาภผลกำไรนะคะก็จะเป็นไปในลักษณะทำไปแก้ไขปัญหาไปนะหรือบางจุดก็ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะเนื่องจากดาวในช่วงนี้มีคู่ศัตรูรั่วไหลหลายจุดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นแง่มุมนะในเชิงคู่ศัตรูนะว่ามันส่งผลเรื่องไหนได้บ้างนะคะสำหรับภาพรวมเดือนมีนาคมในแง่บวกก็มีให้ฟังนะในดวงรายเดือนมีนาคมนะคะก็หาดูที่ช่องได้นะคะก็ขออวยพรให้ชาวกรกฎนะคะมีชีวิตการงานในช่วงนี้นะราบรื่นนะคะรวมทั้งสิ่งที่หวังสิ่งที่อยากได้ในเชิงเงินทองผลประโยชน์นะก็ขอให้ได้รับสมดังตั้งใจนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวกรกฎในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ